เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวก่อน เอ้า
มาถ่ายตรงนี้ทำไม
เฮ้ย
มาถ่ายตรงนี้
เอ้า ก็พี่เอื้องไง
พี่บอกให้ถ่ายทางขวามือพี่ ขวามือตรงนี้ก็คือฝั่งนู้นบ้าน
โอ้ย
นี่ขวามือ ขวามืออยู่ทางนี้
เอ้า
ผมหันหน้าไปนี่ก็ขวามือไหมอะ
แต่พี่บอกว่าขวามือพี่
มันนาคนอื่นนะเนี่ยตาเอียว นาเราอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งขวานู้น
ก็ขวามือ ก็ผมหันหน้าไปนี่ก็ขวามืออยู่นี่ไง
โอ้ย
ถ้าผมหันไปนี่ก็ซ้ายมือ นี่ นี่ซ้าย นี่ซ้าย
พี่บอกว่าขวามือ ขวามือก็ขวามือพี่ ไม่ใช่ขวามือตาเอียว
เอา ก็พี่เอื้องไม่บอกว่าขวามือ
อ้าว แล้วช่างเอียว ใครจะรับผิดชอบ พี่ไม่จ่ายนะเนี่ย
นุ่ง
ไถผิดที่ใครจะจ่ายทำไมล่ะ เออ
นี่ หน้าบ้านหันออกฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งขวาก็คือฝั่งนู้น ฝั่งขวาฝั่งนู้น ไม่ใช่ตรงนี้
ขวามือฝั่งนู้น
เออ
ขวามือบ้าน ขวามือพี่ ขวามือบ้าน
ขวามือพี่เอื้อง
เอา รับผิดชอบเองเลย ไถให้เขาฟรีไปแล้วเนี่ย พี่ไม่จ่ายนะรอบเนี้ย
โอ้ย
เออ จ่ายอะไรไม่จ่ายนะ ตัวเอง
ฮะ
ไป ไปบ้าน
โอ้ เกินไปหัวหน้า ไถเลย ไถผิดที่ โอ้
ไถฝั่งขวา ฝั่งขวา มาไถฝั่งซ้าย
ขวาไหมล่ะ
มันคนละขวา
ตัวเอง
ก็ฝั่งขวาอยู่แล้ว
รอบนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไถ
<laughs> อย่าบอกแค่นั้น
ทุกคนห้ามบอกตาเอียวนะ
<laughs> โดนแล้ว นาคนอื่น